ก็ทักทายสวัสดีกันนะคะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ได้ยามแล้วนะคะ มีงบประมาณพอสมควรนะคะ ก็เลยเอารถนะคะ มาเปลี่ยนปั๊มแป้นเบรกนะคะ ทุกคนเนื่องจากว่าเวลาที่เราจอดรถอยู่เฉยๆนะคะ ลมมันก็หายหมดค่ะ ลมมันจะหายหมดเลยนะคะ ซึ่งมันก็เป็นอาการมาหลายวันแล้ว แต่ว่าเบนก็พยายามยื้อใช้มาเรื่อยๆนะคะ จนมันถึงขีดสุดที่แบบว่า มีไฟโชว์แจ้งเตือนเรามาว่า คุณกรุณาเช็คลมนะคะ โดยการที่หน้าจอมันจะขึ้นคำว่าเป็นตัว I เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็เป็นรูปตัวสัญลักษณ์ก็คือ มีลมนะคะ มีลมออกอะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่ง ก่อนหน้านี้เบนไปส่งงานที่ระยองใช่ไหมคะ เวลาขากลับมาก็คือแบบเจอตัวสัญลักษณ์เนี่ยมันขึ้นบ่อย ขึ้น 4-5 ครั้ง ก็เบนก็จะลบโค้ดออกไปตลอด เวลามันโชว์เบนก็จะลบตลอด แต่ว่าไอตัวลมเนี่ยมันก็พยายามปั๊มขึ้นมา จากที่มันมีอยู่ครึ่งนึงกึ่งกลางปกติของมันนะคะ แล้วก็มันจะยุบลงมานิดนึง จากที่แบบว่าเอาง่ายๆมีขีดนึงมันจะอยู่กลางขีด มันก็จะลดลงมาอีกครึ่งขีดอะไรประมาณนั้นนะคะทุกคน คือ เวลาเราขับเราก็ไม่ค่อยสบายใจแหละอันดับแรกนะคะแต่ว่ามันก็ยังขี่ได้อยู่
ศอกเล็กศอกน้อยจริงๆเลย
มันก็ยังขี่ได้อยู่แต่
ในแล้วเธอ
ก็ มันก็ เป็นการต่อเนื่องอะทุกคน มันก็ทิ้งระยะห่างอยู่นะ จากที่ว่าเบนซ์ทำคลิปออกไปก็คือเปลี่ยนวาล์วทูเวย์เนาะ วาล์วทูเวย์เบนซ์น่าจะเปลี่ยนตั้งแต่ปีที่แล้วหรือเปล่าไม่มั่นใจ
อยากถ่ายปลายกัน
เดี๋ยวต้องไปไล่ดูนะคะ ว่าเบนซ์เปลี่ยนวาล์วทูเวย์ไปวันที่เท่าไหร่เนาะ พอวาล์วทูเวย์เสร็จปุ๊บเนี่ย อันดับต่อไปมันก็จะเป็นวาล์วแป้นเบรกตัวนี้ พอวาล์วแป้นเบรกนะคะทุกคนมันก็จะเป็นหม้อลมเบรก ซึ่งอาการแรกก็คือเปลี่ยนตัวนี้ก่อน ซึ่งตัวนี้นะคะ อันนี้คือ เบนเปลี่ยนเป็นของแท้เนาะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะราคาสูงนิดนึง ก็เลยทำให้ ใช้เวลาในการที่แบบจะมาทำมันก็ต้องรอจังหวะงานว่าโอเคเบนเคลียร์หน้างานแล้วคุยกับหัวหน้าแล้วว่าสามารถเอารถมาทำได้แล้วอะไรอย่างนี้ แล้วก็ต้องโทรนัดกับทางอู่นะคะว่าช่างสะดวกไหมว่างไหมอะไรเงี้ย ถ้าเราจะเข้าไปเวลานี้นะคะ ซึ่ง ก็ให้คุณชายแกเอารถมาช่วงประมาณสักบ่าย 2 โมงครึ่งนะคะ ก็ขี่รถจากไซต์งานมานิดนึงนะคะ เบนก็จะไปตัดหางไว้ พอตัดหางไว้แล้วก็ให้แกเดินทางมาเพื่อจะเปลี่ยนวาล์วปั๊มเบรกตัวนี้นะคะทุกคน อันนี้ตัวนี้ราคาที่ ตีว่าหมื่นปะ ตีว่าเป็นหมื่น <laughs> เพราะว่ามันขาด ไม่รวมค่าช่างนะ เฉพาะอะไหล่ก็เป็นหมื่น ก็ไม่รู้ว่าอู่อื่นเขาเปลี่ยนอยู่ที่เท่าไหร่เนาะ อันนี้เบนไม่ได้เข้าศูนย์นะคะทุกคน เบนเข้าอู่ซ่อมนะ อันนี้อู่จะอยู่ที่แหลมฉบังนะคะ ก็จะส่วนมากแล้วก็จะเข้าอู่นี้เป็นประจำนะคะทุกคน เพราะว่าหนึ่งละเราก็จะเปรียบเทียบ อู่ แล้วก็เปรียบเทียบดูว่าทางฝั่งที่เราเคยทำกับฝั่งทางเนี้ย อันไหนมันถูกมันแพงกว่ากัน แต่ ดูแล้วค่าเดินทางกับค่าช่างอะไรยังไงอย่างเงี้ย มันมีข้อ ให้เปรียบเทียบกันอยู่ค่ะทุกคน แต่ว่าเราก็มองถึงว่าความสะดวกสบายความรวดเร็วทันใจอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเบ้นทำงานอยู่ที่เนี่ย มันจะไม่ค่อยมีเวลาในการ ทำมันมีเวลาในการทำงานไงทุกคน เพราะว่ามันจะเอารถข้ามไปทำที่นู่น มันก็ต้องเสียค่าน้ำมัน ค่านู่นค่านี่ คือมันจิปาถะนะ คือเวลาเราทำเราก็ต้องการที่แบบว่าให้ทันสำหรับผู้ว่าจ้างเราใช่ไหม ซึ่งงานเบนซ์มันไม่ได้หยุดไง มันทำงานทุกวันนะคะ รถมันไม่ได้จอดอยู่เฉยๆ แล้วช่วงนี้นะคะ ก็คือเวลาเราทำงานกันก็จะย้ายงานกันไกลด้วยนะคะ ก็วันหนึ่งก็หลายรอบอย่างเงี้ยทุกคน มันไม่มีเวลาไง แม้กระทั่งเวลาเราจะกินข้าวบางทีเราก็ขึ้นงานก่อนเราถึงมากินข้าวอะไรอย่างเงี้ย คือมันต้องใช้เวลาหน่อย ทีนี้เรามีเวลาก็คือแจ้งหัวหน้าไปแล้วเนาะ ก็เพื่อความสะดวกสบายเวลาเราขี่เราก็จะไม่เอะใจนะ ขี่ไม่เอะใจแล้วก็จะสบายใจด้วยเวลาที่เราเปลี่ยนนะคะ แต่มันไม่สบายกระเป๋านี่แหละ <laughs> ไม่สบายกระเป๋าตรงนี้นี่แหละทุกคน นี่ก็เก็บภาพบรรยากาศการเปลี่ยนวาล์วแป้นลมมาให้ทุกคนนะคะ ค่อนข้างที่จะแกะยากอยู่ นะคะ เพราะว่ามันอยู่ในซอกในหลืบ งานแบบว่ามัน จุกจิกนิดนึงนะทุกคน คือ คำว่าจุกจิกไม่ใช่สิ ใช้คำไม่ถูกเนาะ ก็คือว่ามันใช้เวลาในการแกะพอสมควรนะคะ เพราะว่าบางทีอะไรพวกนี้ ถ้าว่าเราแกะเองมันก็จะยาก ถ้าเครื่องมือเราไม่ครบใช่ไหม แต่อันนี้เราไปที่อู่
ใช่ต้องใส่เส้นนั้นกับเส้นนี้
ช่วงนี้ก็ส่วนมากก็จะเข้าอู่ค่ะ ถ้ามีปัญหาอะไรที่แบบว่าเราไม่สามารถแก้ไขด้วยตัวเราเองเนาะ
ถ้างั้น ขันไม่ได้
เพราะอันนี้มันเป็นรถยุโรป
ไม่เข้า
เครื่องไม้เครื่องมือเราไม่ได้มีพร้อมสำหรับรถยุโรปอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ซื้ออุปกรณ์มาไว้
ยังไหน ยังตั้งใช่ไหม
ก็จะประมาณนี้ค่ะ
พี่ก็ยังไม่ต้องเอาเข้าไปไงก็ได้
ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนค่ะ ไปเถอะทุกคนไปรับชมคลิปกันต่อนะคะ
ก็พี่ขันออกแล้วมันจะเข้าพี่ไหมล่ะอ้าวฮะเอ้ย
อืมใช่เนี่ย
โอ
เออก็ยัง้ว่าอยู่เอ๊ะแกทำไมขันออกวะหรือว่าเกลียวมันไอ้นี่หรือว่าเกลียวมันย้อน
พี่บอ พี่บอ
ลวนลวนลวน
พี่บอ
บอกแล้ว บอกแล้วอย่ากินขวด
พี่บอลเส้นไหนต่อเนี่ย
เส้นข้างเส้น
ตอนนี้ห้า
เออห้า ต้องเอาใส่หกก่อนใส่ตัวในก่อน
2 4 6
เออใส่ตัวในก่อน เบอร์อะไร22นะ อยู่ไหนวะ เราไปแจไว้ไหนอ่ะ
อยู่ในตูด
อ๋อ
อ๋อมั้งเดี๋ยว โอ้ย
ติดแล้วติดแล้ว เออติดแล้ว
ของใหม่ครับของใหม่ ใส่แล้ว
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนไว้มาติดตามกันคลิปหน้าค่ะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ